สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันกิ๊กสมฤทัยรัตนเพชรค่ะ
ดิฉันมนซี่ดวงกมลสืบสิงคารค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการคุยข่าวอบจ
อบจ ค่ะ
นะคะ เกี่ยวกับการเลือกตั้ง
ใช่ค่ะ
นายกอบจอุตรดิตถ์ปี หกเจ็ด นั่นเองค่ะ
ค่ะ และพบกันอีกเช่นเคยนะคะ เป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะ ในวันวันพุธค่ะ ตั้งแต่เวลา
ค่ะ
สิบนาฬิกาค่ะ เป็นต้นไปนะคะ ผ่านช่องทางเพจ Facebook Live เพจองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ซึ่งก่อนอื่นนะคะ ต้องขอเชิญชวนนะคะ ผู้ที่รับชมรายการของเราอยู่ในขณะนี้นะคะ
ค่ะ
ร่วมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามเพจองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ของเราด้วยนะคะ
บริหาร
เพื่อที่จะ
ค่ะ
ติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะ ต่างๆ รวมถึงเกี่ยวกับการเลือกตั้งในปีนี้นะคะ ปี หกเจ็ด กับการเลือกตั้งนายกอบจอุตรดิตถ์นั่นเองค่ะ
ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็ได้นำข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งนายกอบจอุตรดิตถ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ มาฝากทุกท่านด้วยนะคะ ตลอดจนความรู้ต่างๆ ที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดค่ะ มาฝากท่านผู้ชมอีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะน้องกิ๊ก ซึ่งในช่วงที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
เมื่อวันที่ สี่ ถึงวันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ผู้อำนวยการการเลือกตั้งนะคะ ประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ได้ดำเนินการเปิดรับสมัครเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ และเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้นะคะ ก็ได้มีการประกาศบัญชีรายชื่อนะคะ
ค่ะ
ผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์อย่างเป็นทางการไปแล้วนะคะ เรียบร้อยเลยนะคะ น้องกิ๊ก ซึ่งวันนี้น้องกิ๊กนะคะ
ค่ะ
จะมีรายชื่อมาแจ้งให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะคะ
ใช่ค่ะพี่มนต์ซึ่งบัญชีรายชื่อผู้สมัครนะคะ เลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ มีดังนี้ค่ะ
ค่ะ
ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งค่ะ ท่านชัยศิริสุภลักษณ์จินดาค่ะ ผู้สมัครหมายเลขสอง ท่านโปรยสมบัติค่ะ และผู้สมัครหมายเลขสามค่ะ ท่านสหวิทย์อภิชัยวิสรุตกุลค่ะ
ใช่ค่ะน้องกิ๊ก ซึ่งขณะนี้นะคะทาง
ค่ะ
ประชาชนชาวจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะก็ได้รับทราบกันไปแล้วนะคะว่ามีใครบ้างนะคะที่ลงสมัครนะคะรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะในปีหกเจ็ดนี้นะคะอย่างที่น้องกิ๊กได้
ค่ะ ค่ะ
เล่าสู่กันไปนะคะว่ามีสามท่านนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะพี่มนต์วันนี้เราเลยจะมาบอกกับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เกี่ยวกับคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง บุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งค่ะ และการเตรียมความพร้อมของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ ก่อนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ค่ะงั้นเรามาเริ่มกันที่คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกันเลยค่ะน้องกิ๊กในการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะประชาชนจะสามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนได้นะคะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ค่ะหนึ่งมีสัญชาติไทยนะคะหรือว่าถ้ามีการแปลงสัญชาติมานะคะจะต้องได้รับสัญชาติไทยมา
ค่ะ
แล้วไม่น้อยกว่าห้าปี
ห้าปี
นะคะสองค่ะมีอายุไม่ต่ำกว่าสิบแปดปีบริบูรณ์ในวันเลือกตั้งนะคะสามค่ะมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งปีนะคะติดต่อกันไม่น้อยกว่าหนึ่งปีจนถึงวันเลือกตั้งนั่นเองนะคะและข้อสี่ค่ะคุณสมบัติตามที่กฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนดนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ และในส่วนของบุคคลต้องห้ามนะคะ มิให้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ คือบุคคลที่มีลักษณะดังนี้ค่ะ หนึ่ง เป็นภิกษุสามเณรนะคะนักพรตหรือนักบวชค่ะ
ค่ะ
ผู้ที่อยู่ใน ถูกเพิกถอนการใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่ว่าจะคดีนั้นจะถึงที่สุดแล้วหรือไม่นะคะ
ค่ะ
ผู้ต้องคุมขังนะคะ โดยหมายของศาลหรือโดยคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายค่ะ
ค่ะ
สี่ ผู้วิกลจริตหรือผู้ที่มีสติจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบค่ะ และสุดท้ายค่ะมีลักษณะอื่นตามที่กฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนดค่ะ
นี่ก็เป็นคุณสมบัติและ
ค่ะ
บุคคลต้องห้ามในการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะวันนี้ก็มีความรู้ด้านนี้มาฝากกันนะคะไปต่อกันที่การเตรียมพร้อมนะคะของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก่อนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์กันค่ะน้องกิ๊ก
ค่ะ
เราไปเริ่มต้นกันที่การตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะโดยก่อน
ค่ะ
วันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้าวันนะคะจำจำดีๆนะคะ
ยี่สิบห้าวันค่ะ
ก่อนเลือกตั้ง ยี่สิบห้า วันนะคะท่านสามารถตรวจสอบรายชื่อได้ที่ศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะหรือว่าที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอนะคะหรือว่าตรงอบจ.นะคะที่เลือกตั้งนะคะแล้วก็หรือว่าบริเวณใกล้เคียงที่เลือกตั้งนะคะหรือว่าและก่อนเลือกตั้งไม่น้อยกว่า
ใช่ค่ะ
สิบห้าวันนะคะท่านก็สามารถตรวจสอบรายชื่อนะคะจากเอกสาร
สิบห้าวัน ค่ะ ค่ะ
จากรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่เราส่งไปยังเจ้าบ้านได้เลยค่ะ
หรือท่านสามารถที่จะบันทึกนะคะภาพที่ปรากฏอยู่ในไลฟ์นี้ได้เลยนะคะ หรือหน้าเพจ Facebook องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ แล้วนำไปสแกน คิว อาร์ Code เพื่อตรวจสอบผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่นค่ะ ผ่านระบบออนไลน์เพียงกรอกเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักค่ะ ในการค้นหาผลก็จะพบผลการตรวจสอบการเลือกตั้งในพื้นที่ของท่านค่ะ
ใช่ค่ะ แค่สแกนเข้าไปนะคะ กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนทั้ง สิบสาม หลักนะคะแล้วท่านก็จะได้พบว่าท่านมีชื่อเลือกตั้งอยู่ในหน่วยไหนนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ มีสิทธิ์ไหมค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งมาต่อกันที่การเพิ่มชื่อถอนชื่อกันค่ะน้องกิ๊ก
ค่ะ
โดยก่อนวันเลือกตั้งนะคะ หากท่านพบว่ามีชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ตรวจสอบว่าชื่อของตนเองนะคะ
ค่ะ
หรือว่าชื่อพี่น้องเรา หรือว่าคนที่อยู่ในทะเบียนบ้านเรา
ค่ะ
ไม่มีรายชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ หรือว่าเจ้าบ้านเห็นว่ามีชื่อบุคคลอื่นที่ไม่ใช่คนที่อยู่ในบ้านเรานะคะ อยู่ในทะเบียนบ้านของเราเองนะคะ
ค่ะ
โดยไม่ได้อาศัยจริงนะคะ ให้ยื่นคำร้องต่อนายทะเบียน หรือนายทะเบียนท้องถิ่นนะคะ
ค่ะ
หรือว่านายทะเบียนอำเภอ
อื
นะคะ นายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่นนั่นเองค่ะ
ม
เพื่อขอเพิ่มชื่อ ถ้าไม่มีชื่อให้เพิ่มชื่อ ถ้ามีชื่อคนอื่นปนมา ให้ขอถอนชื่อนะคะ
ค่ะ
พร้อมนำสำเนาทะเบียนบ้าน บัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรประจำตัวอื่น ที่ทางราชการออกให้ไปแสดงตนนั่นเองนะคะ น้องกิ๊กง่ายๆก็คือ
ค่ะ
ถ้ามีชื่อไม่เกี่ยวข้องให้นำออก ถ้าชื่อเราขาดไปให้นำเข้านะคะ
อืม อ๋อ โอเค
เอาใหม่
ใช่แล้วค่ะ ในส่วนของการแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะคะ
ค่ะ
เนื่องจากมีเหตุอันสมควรให้แจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้เนี่ยต่อนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่นค่ะ
ค่ะ
ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน โดยการทำเป็นหนังสือ ซึ่งต้องระบุแจ้งเป็นเลขประจำตัวประชาชนนะคะ สิบสามหลักค่ะ
ค่ะ
และที่อยู่ตามหลักฐานทะเบียนบ้านภายใน เจ็ด วันก่อนวันเลือกตั้งหรือภายใน เจ็ด วันนับตั้งแต่วันเลือกตั้งค่ะ ซึ่งท่านสามารถที่จะแจ้งได้ด้วยตนเองนะคะ หรือมอบหมายให้ผู้อื่นไปยื่นแทน หรือจัดส่งทางไปรษณีย์ด้วยได้ค่ะ
ค่ะ ก็คือง่ายๆ หลังเจ็ดก่อนเจ็ดนะคะ เป็นการแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะคะน้องกิ๊ก
ใช่ค่ะหลังเจ็ดก่อนเจ็ด
ซึ่ง มีสามนะคะ สามวิธีการก็คือแจ้งด้วยตนเองนะคะ
ค่ะ
หรือว่ามีผู้แทนไปแจ้งให้มอบหมายไป
ค่ะ
หรือว่าจะส่งทางไปรษณีย์ได้
ค่ะ
ท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วติดเหตุไม่สามารถมาใช้สิทธิ์ได้ก็สามารถส่งเป็นไปรษณีย์มาถึงนายอำเภอทะเบียนท้องถิ่นในในทะเบียนที่ตนเองมีชื่ออยู่นั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วน เหตุจำเป็นที่ไม่อาจมาใช้สิทธิ์ได้นะคะ วันนี้เรามีมาแจ้งกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ น้องกิ๊ก
ค่ะ
หนึ่งค่ะ มีธุระจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องเดินทางไปพื้นที่ห่างไกลนะคะสองเจ็บป่วยและไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ค่ะน้องกิ๊ก
ค่ะ
สามค่ะ เป็นคนพิการหรือทุพพลภาพนะคะ หรือว่าเป็นผู้สูงอายุและไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นั่นเองค่ะ
ค่ะ
สี่ค่ะ เดินทางออกนอกราชอาณาจักรนะคะห้ามีถิ่นที่อยู่อาศัยนะคะ ห่างไกลจากที่เลือกตั้ง
ค่ะ
เกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรค่ะ
อืมหนึ่งร้อยกิโลเมตร
หกค่ะ ได้รับคำสั่งจากราชการให้ไปปฏิบัติหน้าที่นอกเขตเลือกตั้งนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ มีเหตุสุดวิสัยหรือเหตุอื่นที่กกต.กำหนดนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นเหตุนะคะที่
ค่ะ
สามารถแจ้งเหตุผลได้ เพราะว่าการจะแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งจะต้องมีเหตุผลด้วยนะคะ
ใช่
น้องกิ๊ก
ค่ะ ซึ่งในกรณีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ ได้แจ้งเหตุไว้แล้วเนี่ย หากในวันเลือกตั้งเหตุดังกล่าวได้สิ้นสุดลงนะคะ
ค่ะ
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสามารถที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งที่ตนนะคะ
ค่ะ
มีสิทธิ์อยู่ได้เลยค่ะ
อ่าก็คือสมมุติพี่แจ้งเหตุไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ แต่พอถึงวันที่เลือกตั้งเหตุนั้นพี่เรียบร้อยไปแล้ว พี่สามารถไปใช้สิทธิ์ได้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นสาระความรู้ดีๆนะคะ ที่นำมาฝากทุกท่านกันนะคะ และถ้าไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่ะคะ จะถูกกำจัดสิทธิ์อะไรบ้างคะน้องกิ๊ก
ค่ะ ค่ะ ถ้าหากไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะ ท่านจะโดนถูกจำกัดสิทธิ์ค่ะได้แก่การสมัครเลือกตั้งเป็นสสหรือสถหรือผถค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หรือสมัครรับเลือกเป็นสวค่ะ สอง สมัครรับเลือกเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านค่ะ
ค่ะ
สาม เข้าชื่อร้องขอให้ถอดถอนสถหรือผถและสี่ค่ะ ดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมือง และข้าราชการรัฐสภาฝ่ายการเมืองค่ะ
ค่ะ รวมไปถึงการดำรงตำแหน่งนะคะ รองผู้บริหารท้องถิ่น เลขานุการผู้บริหารท้องถิ่น ผู้ช่วยเลขานุการผู้บริหารท้องถิ่นนะคะ ประธานที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่นนะคะ
ค่ะ
ที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่น หรือคณะที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่นนะคะ พูดง่ายๆก็คือการดำรงตำแหน่งในตำแหน่งรองเลขา ผู้ช่วยเลขา
ค่ะ ค่ะ
ประธานที่ปรึกษาหรือที่ปรึกษาและคณะที่ปรึกษาของผู้บริหารท้องถิ่นนั่นเองค่ะ
ก็ก็คือเป็นข้าราชการการเมืองถูก
ใช่ค่ะ รวมไปถึงการดำรงตำแหน่งนะคะในเลขานุการ
ค่ะ
ประธานสภาท้องถิ่น ผู้ช่วยเลขานุการ
ค่ะ
ประธานสภาท้องถิ่น และเลขานุการ รองประธานสภาท้องถิ่นนั่นเองค่ะ โดยการถูกกำจัดสิทธิ์นะคะกำหนดเวลาครั้งละสองปีค่ะน้องกิ๊ก
สองปี
มาดูในส่วนของการอำนวยความสะดวกนะคะ
ค่ะ
ให้แก่คนพิการ หรือผู้ที่มีความทุพพลภาพนะคะ หรือว่าผู้สูงอายุ
ค่ะ
ในการลงคะแนนเลือกตั้งกันค่ะน้องกิ๊ก
ค่ะ
ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะหรือว่ากกต.นะคะได้จัดให้มีการอำนวยความสะดวกนะคะในการออกเสียงลงคะแนนแก่คนพิการหรือทุกพลภาพนะคะหรือว่าผู้สูงอายุไว้เป็นพิเศษค่ะ
ค่ะ
โดยได้มีการจัดช่วยเหลือนะคะในการออกเสียงลงคะแนนภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งหรือกปนนะคะที่เราเรียกกันสั้นว่ากปนนะคะเวลาไปเลือกตั้งนะคะเราจะเจอคณะกรรมการที่เรียกว่ากปนนั่นเองค่ะท่านผู้ชมโดยในการช่วยเหลือดังกล่าวนะคะต้องให้บุคคลนั้นนะคะได้ออกเสียงลงคะแนนด้วยตนเอง
ค่ะ ค่ะ
ตามเจตนาของบุคคลนั้นนะคะเว้นแต่ลักษณะทางกายภาพนะคะทำให้ไม่สามารถทำเครื่องหมายลงบัตรเลือกตั้งได้นะคะให้บุคคลอื่นหรือกปนเป็นผู้กระทำแทนนะคะโดยการยินยอมและเป็นไปตามเจตนาของคนพิการหรือทุกพลภาพหรือผู้สูงอายุนะคะทางนี้ค่ะให้ถือว่าเป็นการออกเสียงลงคะแนนโดยตรงและลับนั่นเองค่ะน้องกิ๊ก
อืม ค่ะ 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 ค่ะพี่มนต์โดยในสัปดาห์หน้านะคะเราจะกลับมาพูดคุยเกี่ยวกับการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะกันต่อนะคะซึ่งเป็นข้อมูลข่าวสารหรือว่าเป็นความรู้ในหัวข้อไหนเนี่ยมีการเตรียมความพร้อมในการไปลงคะแนนเลือกตั้งอย่างไรนะคะอยากให้คุณผู้ชมนะคะทุกท่านคอยติดตามรับชมกันด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะและในโอกาสนี้ค่ะก็ขอเชิญชวนทุกท่านเลยนะคะที่มีสิทธิ์เลือกตั้งออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะในวันอาทิตย์ที่
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะตั้งแต่เวลา
ค่ะ แปดนาฬิกาค่ะจนถึง
ถึง
สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะณหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่เลยได้เลยค่ะ
ค่ะอย่าลืมออกมาใช้สิทธิ์กันนะคะ
ค่ะซึ่งทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะและการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะผ่านช่องทางสื่อออนไลน์ทั้ง Facebook เพจองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
Facebook อบจ. ออนทัวร์ค่ะ
เว็บไซต์องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
TikTok อบจ.อุตรดิตถ์ค่ะ
ค่ะ YouTube องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
และศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะณศาลาประชาคมจังหวัดอุตรดิตถ์นั่นเองนะคะหรือว่าติดต่อสอบถามนะคะได้ที่เบอร์
ค่ะ
ศูนย์ ห้า ห้า สี่ เจ็ด เก้า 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 หนึ่ง นะคะและ ศูนย์ ห้า ห้า สี่ เจ็ด เก้า แปด สาม หนึ่ง ค่ะ
ค่ะเป็นเบอร์โทรอีกเบอร์โทรหนึ่งนะคะเบอร์โทร ศูนย์ ห้า ห้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด ค่ะอีกเบอร์นะคะ ศูนย์ ห้า ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หก เจ็ด หนึ่ง ค่ะซึ่งท่านสามารถโทรสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะได้ทั้งสี่เบอร์นี้เลยค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะทุกท่านกลับมาพบกันใหม่นะคะในวันพุธหน้านะคะในช่วงเวลา
ค่ะ
สิบนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะโดยจะมีผู้ดำเนินรายการคนไหนนั้นก็ติดตามในพุธหน้าละกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะคอยติดตามนะคะรับชมทาง Facebook เพจองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์กันเลยนะคะ
ค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะในวันพุธหน้าค่ะกับรายการ
คุยข่าวอบจ.
คุยข่าวอบจ.
ค่ะ เลือกตั้งนายกอบจอุตรดิตถ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ